คุณยายที่จังหวัดน่านค่ะนำทีมโดยคุณพ่อโครงนะคะ พาลูกน้อยเสือชีต้าตัวเล็กตัวน้อยค่ะ ไม่ได้ไปเที่ยวนานแล้วนะคะ แล้วก็พาน้องฮิปโปค่ะ น้องหมาเฟรนช์บูลด็อกของเราไปหาพี่เสือกับพี่งัวที่อยู่กับคุณยายที่จังหวัดน่านอยู่แล้ว แล้วก็พิเศษค่ะวันนี้มีคุณพุทโธกับธรรมโมนะคะ เต่าสุกต้าที่เราเลี้ยงเอาไว้ที่แคสเตอร์2ตัวพาไปเดินในที่โล่งกว้างนะคะ แล้วก็นี่ค่ะพี่โครงค่ะ เวลานั่งรถเขาก็จะสงบเสงี่ยมแบบนี้ ออกเดินทางจากกรุงเทพกันแล้ว ติดตามกันนะคะว่าเราจะถึงกันกี่โมง ไป พาเด็กๆไปเยี่ยมคุณยายที่จังหวัดน่านค่ะนำทีมโดยคุณพ่อโครงนะคะ พาลูกน้อยเสือชีต้าตัวเล็กตัวน้อยค่ะ ไม่ได้ไปเที่ยวนานแล้วนะคะ แล้วก็พาน้องฮิปโปค่ะ น้องหมาเฟรนช์บูลด็อกของเราไปหาพี่เสือกับพี่งัวที่อยู่กับคุณยายที่จังหวัดน่านอยู่แล้ว แล้วก็พิเศษค่ะวันนี้มีคุณพุทโธกับธรรมโมนะคะ เต่าสุกต้าที่เราเลี้ยงเอาไว้ที่แคสเตอร์2ตัวพาไปเดินในที่โล่งกว้างนะคะ แล้วก็นี่ค่ะพี่โครงค่ะ เวลานั่งรถเขาก็จะสงบเสงี่ยมแบบนี้ ออกเดินทางจากกรุงเทพกันแล้ว ติดตามกันนะคะว่าเราจะถึงกันกี่โมง ไป